โอ้
พอดีเราออกเดินทางมาเราเจอไปทาง
เจอใครกลางทางเนาะเนี่ย วันนี้มากับพี่แอนนะครับผม
ค่ะมากับน้องเอ็มนะคะ
สาวสวย สาวโสด
<laughs> เอ๊ะทำไมต้องที่สุด
ผมไม่โสดนะพี่ เอาซูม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  โอ
ออ้กมาแล้วเจอใครไม่รู้กลางทาง
ผู้บ่าวทางไหนเนาะนี่
นี่
แอนไปจีบไป
โอ้ย ได้แล้วไงเนี่ย โอ้
รู้เราบอกเป็นไผยังมาบ่ได้บ่ทันรู้เลยเห็นแต่หลัง เดี๋ยวตามไป
ใครเนาะนี่เนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะแวะซื้อเครื่องดื่มนะครับไปให้ทีมช่างนะครับ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ล เปิ้ลแกถูกหวย มีโชคก็เลย
โอ้ ขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะ
สนับสนุนนะเมื่อวานก็สนับสนุนไป อันนี้ก็จัดให้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผู้บ่าวเสื้อขาวกัน โอ้ขี่กลางถนนเนี่ย โพดแล้วโพดแล้วบีบแต่ใส่ได้เลย บีบไม่ได้แล้วตกใจ เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก โอ้โห โอ้
ไปถูกบ่เนี่ย
อาทานเนี่ยวะ
อ้าวนี่นะคะ
เบากกอก
นี่
โอ้10
โอ้
ล้อเด้อ 10 ล้อเด้อ
โอ้
ไปไปเอาไป นี่เดี๋ยวเราจะแวะซื้อร้านนี้นะครับตรงข้ามเนี่ยร้านใหญ่เลย สรุปแล้ว เรายังไม่เห็นหน้านะครับ แล้วเรา
เรายังไม่เห็นหน้าเลยว่าเป็นใครเนี่ย
แต่คุ้นๆเลยแหละคุ้นๆเลย
เริ่มคุ้นแล้ว
การแต่งตัวสไตล์
นั่นชัด ชัดเลย
โอ้โห ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว โอ้ทางหนีเลยวะ อาชานะครับผม ขี่มอไซค์นะครับที่คุยกันเมื่อเช้านะครับ อาจารย์บอกอยากซิ่งมอไซค์มา เดี๋ยวเราจะแวะไปซื้อเครื่องดื่มนะครับ
นะคะจ่าเอ็มจะแวะซื้อเครื่องดื่ม
แมสแมสแมส คุยเลยพี่แอนคุยกับ FC เลย
ตอนนี้จ่าเอ็มก็กำลังแวะจอดซื้อน้ำนะคะ จากพี่เปิ้ลนะคะ FC ที่ชื่อว่าพี่เปิ้ลนะคะ ก็ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ เครื่องดื่มให้กับทีมช่างนะเมื่อวานพวกเราก็ลุยภารกิจกันอย่างเต็มที่ได้ความภาคภูมิใจในการจารึกประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะคะ ก็เมื่อวานนี้แอดแอนก็นั่งรถจ่าเอ็มอยู่ด้านหลังนะคะ ก็อยู่ในส่วนของการตีโค้งนะคะตีโค้งแล้วก็โปรยเหรียญนะคะโปรยเหรียญบุญนะคะ ตอนนี้น้องเอ็มก็ลงไปเลือกน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ตอนนี้ลุงนะคะ ก็ยังไม่ตื่นนะคะ แต่ป้าตื่นแล้วนะคะก็พวกเราก็จ่าเอ็มก็บอกป้านะคะ ว่ามาที่โคกหนองนาก่อนนะคะ ที่จำปาดงก่อน เดี๋ยวลุงป้าก็จะตามมาทีหลังเนาะก็อยากให้ลุงได้พักก่อนนะคะ เมื่อวานลุงก็เหนื่อยทั้งวันเลยนะคะ ลุงป้าเหนื่อยทั้งวันนะคะเนี่ยค่ะจ่าเอ็มก็ไม่เคยขับรถที่ใช้ระยะเวลานานขนาดนี้นะคะ10 ชั่วโมงนะคะ ถึงจำปาดงนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะเขาเรียกว่าระยะเวลาการเดินทางมาก็สมบุกสมบันนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสาไฟเนาะนะคะ ช่วงเต่างอย แล้วก็มีช่วงทางสกลนครช่วงไฟแดงนะคะ <coughs> วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ น้องเอ็มก็หน้าตาก็ยังง่วงอยู่นะคะ แต่ว่าน้องก็สู้นะคะจากเอแอนเองก็เพลียเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็สู้ค่ะนะเพราะว่าวันนี้เรามีพิธีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเตรียมเอาองค์ปู่เนาะลงนะคะ เพราะฉะนั้น ยังไงเราก็ต้องสู้ค่ะนะคะตอนนี้น้องเอ็มกำลังเลือกนะคะ สปอนเซอร์ M100 นะคะ วันนี้แอดแอนก็ทานข้าวแต่เช้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ทานข้าวนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ ตอนเช้ามาก็หิวแต่เช้าเลยนะคะน้องเอ็มก็เลือกเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายนะคะ ให้กับทีมช่างน่ารักมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ลุยภารกิจกันนะคะ ที่ย้ายองค์พ่อปู่นะคะ ที่กกอกเนาะนะคะ ทั้งเอ็มนะคะ ทั้งคือลุยกันเต็มที่นะคะ เมื่อวานเนี้ย ก็เราก็ยังมีภารกิจนะคะดำเนินต่ออีกยาวเลยนะคะค่ะอีกยาว ก็มีความปลาบปลื้มใจนะคะปลาบปลื้มใจปิติยินดีขนลุกนะคะ ตื้นตันนะคะที่ ได้ย้ายองค์ปู่มาที่จำปาดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนกับถอดภูเขาออกจากอกนะคะ ค่ะเหมือนถอดภูเขาออกจากอกเนาะ นะคะ FC ทุกท่าน น้ำตานะคะปลาบปลื้มน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มปิติยินดี นะคะที่ได้พาองค์พ่อปู่มาถึงที่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะคะ เมื่อวานนี้ก็มาถึงปุ๊บ ความปิติน้ำตาแห่งความปิติที่ได้นำพาองค์ปู่เดินทางมาอย่างปลอดภัยทำให้เราน้ำตาไหลนะคะ วันนี้ก็คาดว่าจะ มีนะคะทั้ง FC นะคะยูทูบเบอร์นะคะ ก็น่าจะมา เยอะพอสมควรนะคะ แต่เราก็ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ นะคะน้องเอ็มก็มาเลือกอีกแล้วนะคะ ไม่พอค่ะ ไม่พอนะจัดอีกค่ะ เลือกอีกแล้วนะคะตอนนี้ เอาอะไรเพิ่มเติม นะคะก็คงจะตามงบนะคะ
เห็นถุงแล้วนะครับผมนี่นะครับโอ้ถุงหมดง่าย2ถุงนะครับ หลายอย่างเลย ส่องลงมาส่องลงมาบ้างสิ
อืม
เต็มร้อยส
เนี่ย
ปอนเซอร์กาแฟฉลามโค้กนมนะครับ ก็ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับขอบคุณพี่เปิ้ลขอให้งวดหน้าขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็วันนี้ทีมงานช่างเราจะลุยติด ตั้งเศียรปู่ปริจิตรนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ